The doors are about to close. Please stand clear of the closing doors.
ตอนนี้รถไฟก็หมด รถบัสไม่มีเลยนั่งแท็กซี่ไป เข้าบ่อเต็น เป็นคนไทยเข้าช่องนี้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อแถวอันนู้น อันนี้ไม่ต้องไปตรงนู้น เพราะเราไม่ต้องขอวีซ่า ข้างหน้านี่คืออะไรไม่รู้นะครับไม่เคยมา ตมหรือเปล่าไม่รู้ ที่นี่คือบ่อเต็น ฝั่งลาว ที่จะไป คุณหมิง ไปฝั่งจีนนะครับ นี่คือตมอยู่ที่นี่ นี่คือฝั่งบ่อเต็น ตึกรางบ้านช่องเยอะแยะเลย เป็นเป็นภาษาจีนทั้งนั้น ที่นี่ชายแดน จีน ลาวบ่อเต็น นะ ที่นี่คือบ่อเต็น ฝั่งลาว ที่จะไป คุณหมิง ไปฝั่งจีนนะครับ นี่คือตมอยู่ที่นี่ นี่คือฝั่งบ่อเต็น ตึกรางบ้านช่องเยอะแยะเลย เป็นเป็นภาษาจีนทั้งนั้น